แม่หนูร้อน
อืมน้ำเลยค่ะ ไม่มีทางไปเลยเหรอเพื่อนๆ ทางไปทางตรงทางโน้นเหรอ ทางนี้ก็ได้ปะ
ค่ะ
หรือว่าเราจะขึ้นไปบนนู้น
ขึ้นไปบนนู้น เร็วๆร้อน ตัวเองได้ร่มหนูไม่ได้อ่ะ
อ๋อทำไมจะไปได้
ถีบออกเลย นี่นะคะนาเรา
โอ้โอ้
หนูจำได้ตรงนี้หนูเหยียบ ถ้าเข้าไปแล้ว
โอ้
โอ้ตาย
โอ้
โอ้ตาย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ค่อยๆมา
แม่ช่วยหนูด้วย
โอ้หนูก็มาสิ ไม่มาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้
ต้องมาหรอก เหยียบอย่าเหยียบไม้สิเหยียบข้างล่าง
เออ ถ่ายแค่นี้ได้ไหม แม่มาช่วยหนูเลย ถ่ายแค่นี้แหละ
มาดูว่าหนูจะไปยังไง <laughs>
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มา มาได้แล้ว วิ่งกัน โคตรร้อนเลยนะคะทุกคน หญ้าต้นสวยใช่ไหมล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นภูเขานะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กันนะคะ
เทียนหายไปไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่ชี้ ไม่รู้ มาแม่เอาร่มมาบังให้หนูหน่อย
หนูอย่าเอาไปสิหนูยืนอยู่นั่นแหละ
หนูไม่ได้ยืนหนูนั่ง เราก็จะทำพิธี
มาเด้อพ่อแม่โพธิ์ศพเอ้ยแม่เขาแม่เขาพ่อแม่โพธิ์ศพเอ้ยมื่อนี้ลูกหลานเอาข้าวเอาอาหารข้าวหวานมาถวายแล้วให้อยู่ดีให้มากินให้มาอยู่กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำให้งอกให้งามให้แตกกอให้ข้าวเม็ดพวงใหญ่ๆเด้อให้เจริญงอกงามให้ได้ข้าวล้นเล้าล้นหยังเด้อจ้าเด้อมาเด้อลูกหลานเอาข้าวเอาน้ำไม่กินแล้วเด้อมาเอามาถ่ายรูปหน่อย
แห่ มันนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ